สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกหลังจากปิดยอด วัน เอ่อวันอังคารแต่ปิดยอดประมาณคืนวันพุธตีสามนะครับ ก็ ก็จะมาเข้ารหัสแล้วก็ให้ดูนะครับว่า เอ่อ จากที่ทำมาสองอาทิตย์เนี่ยรายได้ก็ขึ้นมาอีกเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็ รายได้ก็ของวันนี้ก็ ห้าร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับ นี่แค่วันเดียวนะครับ แล้ว แล้วถ้าถึงอาทิตย์นี้คิดว่ามันจะเกิน สองพันห้าร้อย ไปเท่าไหร่ครับ ก็ ทุกๆท่าน สามารถที่จะเข้ามาร่วมทีมกับ Top Super App ได้นะครับ แล้วอยากจะบอกทุกๆท่านนะครับ ว่าทุกๆรายได้ที่ผมเกิดขึ้นนี่ก็คือรายได้ของพวกท่านด้วยนะครับ เพราะว่า ผมได้เอารหัสของผม ไปต่ออยู่ใต้ๆพวกท่านนะครับ ก็เป็นหลักร้อยรหัสแล้วนะครับ ก็ใครที่มาเป็นทีมงานของผม ผมก็จะเอาชื่อผมไปอยู่ใต้ใต้พวกท่านเลยนะครับ ซึ่งซึ่งผมจะมีกระจายอยู่ทั้งผังผมเลยนะครับ ก็ ฝากฝากทุกท่านนะครับว่า ถ้าถ้าท่านจะ ทำธุรกิจ Big Cat นะครับ ก็ สมัครมาที่ทีมผม เพื่อที่จะได้รับรายได้ แน่ๆครับ ถ้าท่านทำนะครับ แต่ถ้าใครที่สมัครมาแล้วปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ โดยเฉพาะถ้าไม่รักษาสิทธิ์นี่ก็คือผมก็จะไม่ต่อคนลงไปใต้นั้นเลยนะครับ เพราะว่าผมก็จะดูครับว่า ถ้าไม่รักษาสิทธิ์ผมต่อคนลงไปคุณท่านก็จะไม่มีรายได้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ผมจะต่อคนลงไปนะครับ ก็ผมก็จะต่อลงไปในจุดที่ เอ่อมีคนที่ทำแล้วก็คนที่รักษาสิทธิ์ก็จะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า เอ่อเราต้องช่วยคนทำงานนะครับ ก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับว่า เข้ามาอยู่ในทีม Top Super App ท่านมีแต่ได้กับได้นะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกๆรายได้ของผมก็คือรายได้ของพวกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าผม เอารหัสไปอยู่ใต้ๆพวกท่านนะครับ ไม่ได้เอาไม่ได้ขี่คอ ไม่ได้ขี่คอพวกท่านหลายๆเม็ดนะครับ ผมก็จะไปต่ออยู่ใต้ๆพวกท่านนะครับ แล้วรายได้ที่ผมเกิดขึ้น ก็เกิดจากรายได้ที่ผมไปต่ออยู่ใต้พวกท่านนี่แหละครับ ก็ฝากฝากทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ ติดตามผลงานของ Shop Super App นะครับ แล้วก็ เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Top Super App ด้วยนะครับ สวัสดีครับ